สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว Youpik ทุกคนนะคะ ช่วงนี้เนี่ยพี่เอทำวิดีโอออกมานะคะเป็น Q&A เรียงมาเลย Q&A 1 2 3 4 5 เรียงมาเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่ามีน้องๆถามคำถามกับพี่เอเนี่ยเยอะมากๆเลย แล้วมีน้องๆที่กด Subscribe ติดตามเพจเพิ่มมากขึ้นนะคะ วันหนึ่งเนี่ย 20-30 คนเลยนะคะ แล้วมีคำถามต่อวันเยอะมาก วันนี้เป็นอีกหนึ่งคำถามนะคะ มีน้องคนหนึ่งถามเข้ามาว่าพี่เอคะ ถ้าวันนี้ซื้อสินค้าใน Youpik มีค่าจัดส่งสินค้าไหมคะ รู้เลยคำถามนี้เป็นคำถามสำหรับคนที่เพจมั่นใจว่าอาจจะยังไม่ได้มีแอป Youpik หรอกนะ แต่อาจจะเป็นนักช็อปออนไลน์ก็ได้ค่ะ แล้วอยากจะรู้เรื่องของราคาข้อเปรียบเทียบในเรื่องของค่าจัดส่งสินค้านั่นเอง วันนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเวลาสินค้าที่เราซื้อนะคะ จัดส่งจากในประเทศ และจัดส่งจากต่างประเทศ มีค่าจัดส่งราคากี่บาท แล้วมีเงื่อนไขอะไรยังไงบ้าง ตอนนี้เราเข้ามาดูที่แอป Youpik ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ สมมติว่าเพเข้าไปดูรายการนะคะ ดูรายการอะไรดี เช่น โอเค เพเอาดูรายการที่เป็นของใหม่มาแรงแล้วกันนะ ดูรายการตัวนี้นะคะ ตัวแรกนะ ตัวแรกตัวนี้เป็นอะไรคะ นี่คือเป็นเครื่องรีดผ้านะคะ เป็นเครื่องรีดผ้าเล็กมินิมือถือ เป็นเครื่องรีดผ้ามือถือนะคะ น้องๆเห็นไหมคะว่าตรงนี้มีคำว่าขึ้นต้นว่าสินค้าจากต่างประเทศ แสดงว่าเห็นไหมคะตัวสีฟ้าตรงนี้ค่ะ สีฟ้าตรงนี้สินค้าชิ้นนี้ ถ้าหากว่าเราซื้อนะคะ เราซื้อสินค้าชิ้นนี้จะมีการจัดส่งสินค้าจากต่างประเทศ ก็จะมีราคาที่ระบุไว้อยู่ค่ะว่าค่าจัดส่งเนี่ยอยู่ที่ 93 บาทนะคะ 93 บาท และสินค้าชิ้นนี้จะส่งถึงมือเราในวันไหน ถ้าเราซื้อหรือเราเกิดแชร์ไปแล้วเพื่อนเราเกิดซื้อ เรากดมาที่ซื้อเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าสินค้าชิ้นนี้จะขึ้นว่าค่าจัดส่ง 93 บาท และเราจะได้รับสินค้าในช่วงเวลาวันที่ 21 เมษายนถึงวันที่ 6 พฤษภาคมวันนี้เพมีการอัดวิดีโอนะคะในวันที่ 14 เมษายนค่ะ ฉะนั้นตรงนี้ค่ะกว่าเราจะได้สินค้านะคะ ก็คือนับไปเนี่ยเกือบ 1 สัปดาห์ประมาณ 14 กับ 21 นะคะ โอ้ หลายวันเหมือนกันนะ ประมาณตีว่า 1 สัปดาห์นะคะ 1-2 สัปดาห์ ฉะนั้นตอนนี้ค่ะ เวลาเราเช็คง่ายๆ เราสามารถดูรายการสินค้านะคะ ถ้าน้องคนที่ถามพี่เออยู่นะคะ คำถามนี้ค่ะง่ายมากเลย เพียงน้องโหลดแอปพลิเคชันของ Youpik นะคะ แล้วใส่รหัสคำเชิญของพี่เอ 14 614 พอน้องใส่รหัสคำเชิญเสร็จจะพาน้องเข้ามาในแอปพลิเคชัน Youpik แล้วน้องสามารถซื้อสินค้าใน Youpik ได้เลยค่ะ ในราคาพิเศษนะคะ เวลาน้องดูในรายการสินค้าชอบรายการตัวไหน กดเข้าไปดูเลยค่ะ แล้วก็จะมีราคาค่าจัดส่งไว้ให้กับเรา แต่ละรายการค่าจัดส่งไม่เท่ากันนะคะ เพราะขึ้นอยู่กับผู้ผลิตคนนั้นขึ้นอยู่กับระยะทางขึ้นอยู่กับสินค้า และขึ้นอยู่กับว่าสินค้าชิ้นนี้ทาง Youpik ส่งภายในประเทศให้กับเรา หรือว่าสินค้าชิ้นนี้ส่งมาจากต่างประเทศ เช่นเพยกตัวอย่างนะคะ สมมติรายการนี้ไปละเพไปต่อนะคะ เมื่อกี้รายการนี้จากต่างประเทศใช่ไหม ถ้าเพดูรายการที่มีการจัดส่งสมมติตัวนี้ เอาตัวรายการ New Date วันนี้ น้องๆเห็นไหมคะว่าตัวนี้เนี่ยเป็น best seller เป็น Garnier นะคะ เป็นตัว cleansing water นะ ฉะนั้นรายการนี้ค่ะ หากเราซื้อนะคะ ราคาสินค้าเนี่ยจะเหลือแค่เพียง 149 บาท แต่จะมีค่าจัดส่งอยู่ที่ 20 บาท เพราะอะไร ถ้าเกิดเราซื้อสินค้าดูนะ ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าดำเนินการจัดส่งใน Youpik เพราะสินค้าชิ้นนี้ราคาไม่ถึง 199 บาท ถ้าราคาสินค้าไม่ถึง 199 บาท จะมีค่าบริการอยู่ที่ 20 บาท แต่ถ้าเกิดเราซื้อสินค้าที่จะส่งในประเทศเกินกว่า 200 บาท เราจะฟรีค่าจัดส่งค่ะ เอ๊ะ สิ่งที่พี่เอบอกมันเป็นจริงหรือเปล่านะ เรามาดูเงื่อนไขของราคาค่าจัดส่งที่ Youpik ทำให้เราดีกว่าค่ะ เรามากดมาดูตรงนี้นะคะพี่เอกลับไป ทุกคนเห็นแถบด้านล่างตรงนี้ไหมคะ แถบด้านล่างตรงนี้ ให้ทุกคนกดมาที่คำว่า Youpikker นะคะ พอเรากด Youpikker แล้วค่ะนี่ ให้เรามาดูตรงที่คำว่า Youpik Academy กดมาตรงนี้เลยนะคะ Youpik Academy แล้วให้เรากดมาช่องถามตอบค่ะ ตัวด้านล่างนะคะ ถามตอบ พอเรากดคำว่าถามตอบนะคะ เราจะเห็นหัวข้อแรกค่ะว่า Youpik มีการจัดส่งสินค้าภายในกี่วัน ทุกคนดูนะคะ มีเงื่อนไขมาให้ว่าเห็นไหมคะ ค่าขนส่งสินค้านะคะในรายการ ถ้าเรามีการสั่งซื้อสินค้าชิ้นนี้นะคะ ชิ้นที่เราซื้อสินค้าเนี่ยมาจากในประเทศเป็นการจัดส่งภายในประเทศนะคะ หากสินค้าราคาอยู่ที่ 199 บาทขึ้นไปนะคะ Youpik จะมีการจัดส่งสินค้าให้กับเราฟรีค่ะ แต่ถ้าเกิดสินค้าที่ต่ำกว่า 199 บาทขึ้นไปนะคะ ภายในกรุงเทพและปริมณฑลจะมีค่าจัดส่งอยู่ที่ 15 บาท แต่ถ้าเกิดว่าส่งสินค้าในต่างจังหวัดนะคะ จะมีค่าส่งอยู่ที่ 40 บาทค่ะ แต่ง่ายๆเลยนะคะ หากเราซื้อสินค้าหลายๆรายการนะคะ เราเอาสินค้าตัวนั้นมาลงตะกร้า ลงตะกร้า ลงตะกร้า นะคะ แล้วเราค่อยจ่ายทีเดียว แสดงว่ายอดรวมของสินค้าเนี่ยราคามันจะเกิน 199 บาท เราก็จะได้ค่าจัดส่งฟรีค่ะ คราวนี้เรามาดูแบบที่ 2 นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจัดการซื้อสินค้าที่เป็นการส่งจากต่างประเทศนะคะ มาให้เราเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเราอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลค่าบริการในการจัดส่งสินค้าเนี่ยอยู่ที่ 36 บาทค่ะ เป็นราคาเริ่มต้นนะคะ บางครั้งถ้าเกิดปริมาณหรือน้ำหนักมากจนเกินไปหรือสินค้าชิ้นใหญ่ เขาจะเวทตามน้ำหนักด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าสินค้าที่เราซื้อและส่งมาจากต่างประเทศเนี่ยนะคะ ราคาเนี่ยเราส่งไปที่ต่างจังหวัด คือเราสั่งสินค้าจากต่างประเทศ และต้องส่งไปต่างจังหวัด จะคิดค่าบริการเริ่มต้นอยู่ที่ 45 บาทค่ะ เห็นไหมคะ เราแค่เพียงเรียนรู้การบริการการจัดส่งตรงนี้ ซึ่ง Youpik ได้ทำเป็นข้อมูลมาตรฐานให้กับเราแล้ว เราสามารถมาเช็คข้อมูลตรงนี้ได้นะคะ และสามารถแชร์ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยให้กับเพื่อนๆของเราได้อีกค่ะ เราสามารถมาที่มุมบนนะคะ มุมบนขวามือนะคะ แล้วก็กดตรงลูกศรตรงนี้ได้เลย นะคะ แล้วเราจะแชร์ข้อมูลตรงนี้บอกเพื่อนเราที่ไหนคะ พี่เอแชร์ข้อมูลตรงนี้ เมื่อกี้พี่เอไป Facebook Group แล้วใช่ไหมพี่เอแชร์ไปที่ Line Group นะคะพี่เอกดมาที่ Line นะคะ แล้วพี่เอกดไปที่ Youpik KruA แล้วพี่เอกดไปที่แชร์ได้เลยค่ะ ในกลุ่ม Youpik KruA นะคะ ก็จะมีข้อมูลตรงนี้เข้ามาให้กับเราได้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ โอเค เรากลับมาที่หน้า Youpik นะคะ เห็นไหม ตรงนี้ค่ะ เวลาน้องๆมีคำถามก็สามารถถามคำถามให้กับพี่เอได้เลยนะคะ แล้วพี่เอจะเข้ามาตอบคำถามทุกคนเลยนะคะ ผ่านทุกช่องทางได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage ของพี่เอนะคะ หรือแม้แต่ YouTube ของพี่เอ เรียน eBay and Youpik กับครูเอค่ะ ทุกๆคำถามมีคำตอบค่ะ หากคำถามไหนไม่มีคำตอบพี่เอก็จะมาหาคำตอบตรงนั้นให้กับน้องๆได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ และอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพี่เอด้วยนะคะ แล้วพี่เอจะทำคลิปวิดีโอดีๆให้กับน้องๆอีกนะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ